ก่อนอื่นเข้ามาต้องขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกและก็ทั่วประเทศทั้งนอกโลกทั้งดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพลูโตนะครับแล้วก็ดาวรถมอเตอร์ไซค์นะก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์นะครับ ไม่พูดเยอะ <coughs> เจ็บคอ เจ็บคอนะ9มาบนล่างธูปปู่90อาจารย์เน้นให้ด้วย90 96 60โคตรพ่อโคตรแม่รวยนะครับต้องกราบขอขมาขออภัยขอพูดหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอคนละ5แชร์ใครถูกบ้างคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้อาจารย์นอตตีด้วยใครถูกบ้างเลขวิ่ง9ผมบอกแล้วว่าเจ้าพ่อเลขวิ่งอันดับ1ของเมืองลาว <laughs> เมืองไทยนะครับ9มาล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งบนวิ่งล่างรวยงวดก่อน7มาล้านเปอร์เซ็นต์น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์7บนล่างงวดก่อนงวดนี้9น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ปรากฏว่าเลขที่ออกคือ90ล่าง935บนเกือบแตก3ตัว3ตัวเราให้925กับ923มันออก935ใครถูกบ้างกดแชร์ให้ด้วยคนละ5แชร์เพื่อให้คนลำบากอยู่ในยุคโควิดได้มาดูตอนนี้อาจารย์กำลังเดินทางนะครับ วันนี้ขับรถอยู่นะครับอาจารย์เพิ่งลงมาจากภูทับเบิกนะครับ ภูทับเบิกเนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่าบรรยากาศ ธรรมชาติบำบัดแบบนี้ ทำหวย โคตรมีความสุขโคตรมีอารมณ์เลยนะครับแล้วก็แบบ บรรยากาศมันได้ออมสินก็เม็ดเดียว57ออมสินฟัน 5หรือฟัน7นี่แหละแต่เม็ดเดียว5775แตกรวยแล้วก็ธูปปู่ออมสินออก60ธูปปู่ด้วยเด้งบนเด้งล่างเหมือนกันทั้งออมสินทั้งรัฐบาล <coughs> รัฐบาลก็90 935บนใครวิ่งก็รวยใครรูดก็รวยใครเจาะเน้นๆก็รวยออมสินใครเน้นๆก็รวยใครรูดก็รวยใครเล่นธูปปู่อย่างเดียวก็รวยวันนี้มีแต่รวยรวยรวยนะครับฝากกดแชร์ด้วยใครถูกบ้างอาจารย์พูดตามตรงบาทเดียวก็มีค่าเพราะว่ายุคนี้หากินลำบากอาจารย์ให้มามีงวดที่9นะเลขวิ่งนะงวดก่อนก็เข้ารูดงวดนั้นก็เข้า2-3เม็ดเดียวธูปปู่นี่ช่วงนี้มาแรงแล้วไม่อั้นด้วยไม่อั้นด้วยต้องขอบอกว่าไม่อั้นด้วยนะครับงวดหน้าไม่รู้ก็ไม่อั้นหรอกงวดหน้าเพราะว่าเราไม่ได้แม่นเราฟุกเข้า <laughs> แต่เลขวิ่งเราฟุกเข้ามา9งวดเลขสูตรก็เข้าเลขธูปก็เข้าเลขคำนวณก็เข้านะครับฝากแชร์ด้วยเนาะ ใครถูกบ้างครับคอมเมนต์หน่อยถูกคนละกี่บาท อาจารย์ขอไปแชร์ก่อน ชาครับชา ถูก50 บาทค่ะถูกเท่าไหร่อะ ถูกเท่าไหร่ถูกคนละเท่าไหร่ มันต้องแท็กเฟซนุ่นด้วย ลืมแท็ก ขอบคุณเด้อดีใจได้วิ่ง500เลขวิ่งเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าพี่ลอย9ไว้เลยบนล่าง สมมุติวันนี้พี่ลอย9 1,000 บาท คลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันพินิจและคลิปนี้เป็นแค่เรื่องสมมุติทั้งหมดวันนี้ถ้าพี่ลอย9 1,000 บาท9มาบนมาล่างพี่ได้เลย 5,000 กำไรพี่คือ 5,000 แหละวันนี้ประมาณเนี้ยเพราะล่างมา 4,000 หักออก 1,000 เหลือ 3บนมา3หักออก1เหลือ2ก็เป็น 5,000 พี่ลอย100พี่ลอย500ใช่ไหม500มันก็จะได้ประมาณเท่าไหร่นี่แหละ 2,500 ว่ะ นะขอบคุณดาวทุกๆดวงนะครับวันนี้ก็รวยนะครับอาจารย์ถูกไหม เดี๋ยวดูลอตเตอรี่เอ้า กูว่ากูมีหรอว่า90นี่วะ ได้200เอา FC ตัวยงเป็นยังไง FC ตัวยงถือเลยบ่ยักเก็บไปใส่ด้วยลอตเตอรี่บาทนี่กู มันเสียบ่บู ซื้อแล้วเอาไว้ไหนไม่รู้ ไม่ปรากฏเห็นเลยบ่จาน เดี๋ยวหาลอตเตอรี่กันครับ ถ้าถือไว้นะ ถือจังสั้นล่ะ
มีถุงก่อนแล้ว
หาลอตเตอรี่แป๊บหนึ่ง เนี่ย
เราเช็คลงไปได้มันได้เนี่ย มีอะไรมา อ๋อ
แม่กูเมาเก่ามา90มันหาไม่ได้นะ เมียกู เนี่ยกูได้แล้ว ลอตเตอรี่กูก็ถือ2ใบ มี3ใบแมง4ใบ5ใบ <laughs> นนโอ้ยนี่ก็แมน60ก็มี09ก็มีห่วย กูเมาเก่ามาเนาะ ก็ถือจังไหน แต่ว่ามี09หลายวะ เนี่ย90มีอยู่90 09เนี่ยนะ90อีกนี่เด้90มี4ใบ5ใบ
ตัวได้อ้ายนั่นน่ะ แซม
เนี่ยนะครับโอเคนะมีแต่90เดี๋ยวมาดู ยังหาว่ากี่โม่ แต่ข่อยกี่คุยซื้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเรียงก่อน ชาครับชา เนี่ยมาดูสดๆเลยเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับไม่ได้โม้ผมแค่คุย เนี่ยสดๆเลยสดๆเลย16กันยา16กันยา2564 90อันนี้2ใบ90 90 09กับ90และมีอีกนะมีอีกในเนี่ยมีเต็มเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้ต้องตรวจก่อนเนี่ยสดๆเลยสดๆเลยสดๆเลยอ่ะแคปจังหวะนี้ครับ 90นะ90นะ90 09นะ9009นะจะออกอะไรผมก็ได้เงินนะ ผมซื้อคือผมซื้ออย่างเงี้ยลอตเตอรี่จำคำนี้ผมบอกได้ไหมผมบอกว่า เอาอะไรก็ได้ที่มันมี9อ่ะผมไปรูดเอาหมดเลย9แต่ว่าวันนั้นมันเหลือ90เยอะกับ09ผมก็เลยได้เยอะลอตเตอรี่แล้วก็ ผมซื้อแต่ลอตเตอรี่นะ <laughs> อย่าไปพูดเรื่องอื่นเดี๋ยวปิวนะ เนี่ย ดูสดๆเลยดูสดๆเลย ใบหนึ่งกำลังได้ที่ดูสดๆเลย เนี่ยไม่มีก้านเลยนะ90เนี่ย เนี่ย เฮ้ย ถือกันตัว กระเป๋าเงินข่อยเฮียละบาด เป็นไงเนี่ยมันมาจากธูปปู่นะครับ ดูธูปปู่ก่อนไปดูธูปปู่ก่อนฝากแชร์ด้วย เนี่ยธูปปู่อ้าวธูปปู่ ธูปปู่เมื่อคืน069ผมตีให้609009มีการ66ไว้ตัวหนึ่ง เนี่ย รวย609009เนี่ยรวย เน้น9รูด9ได้ทั้งออมสินและรัฐบาลเห็นไหมเนี่ยอ่านดิออมสินรัฐบาลรัฐบาลออก60นี่ไง60เนี่ย60หวยไทยออก90เด้ง แล้วไปดูชุด หวยคำนวณอันนี้คือธูปปู่ครูปู่เข้า ทั้งสอง ไปดูหวยคำนวณออมสินหวยคำนวณ รูด7โอ้ยมันอยู่ในรถนะครับมันก็เต้นนะ57เม็ดเดียวรวยซื้อแค่57ก็รวย ออก60รูปปู่ด้วยบนล่าง หวยไทยเลขคำนวณ รูด9เจาะ90เห็นไหมรถมันเต้นนะอยู่ในรถ3ตัวเกือบแตก3ตัวมันออก935อันนี้มี925 923ผิดตัวหนึ่ง นะหรือถ้าเอา3ไปใส่แทนได้ถูกแล้วนี่925 923มันออก935เกือบได้3ตัวแตกโอ้โหถ้า3ตัวแตกนี่ลงเรียที่นี่เลยนะ รูด9ก็รวยรวยนะครับรวย โอเค นะครับขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ FC ทุกคนด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับน้องไม่จกตานะนี่เราต้องทำท่านี้ ไม่พูดเยอะรวยนะ ไม่อั้นนะงวดนี้นะครับกรีดได้90 200 ได้60 90เน้นๆแขนๆค่ะวิ่ง9กว่าถูก10 บาทค่าปลาทูครับ10 บาทก็ค่าปลาทู นะ โอ้ย